สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ Family Fishing นะครับ วันนี้เราจะมาผสมเหยื่อไฮเกรดนะครับ แล้วก็เจ้าตัวบาราเกะนะครับ แล้วก็กุ้งป่นโยเซอามินะครับ แล้วก็ หนอนซานางินะครับ ให้ดูกันนะครับ แล้วก็เรามาดูวิธีการแตกตัวกันนะครับ ว่าเหยื่อของเราที่ผสมวันนี้จะแตกตัวออกมาเป็นลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะใช้ไฮเกรดนะครับ เป็นตัวพื้นหลักนะครับ พื้นหลักของผมผมจะใช้ประมาณ หนึ่งถ้วยนะครับ หนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ บาราเกะนะครับ บาราเกะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้แตกตัวเยอะนะครับ เราก็สามารถใช้ได้มากกว่า หนึ่งถ้วยนะครับ แต่อันนี้เราจะใช้ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งถ้วยเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้ ตัว หัวเชื้อนะครับ หนอนซานางินะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เร่งดึงดูดปลาให้เข้า มากขึ้นนะครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณครึ่งนะครับ แล้วก็จะตามด้วยเป็นตัวกุ้งป่นนะครับโยเซอามินะครับ อีกครึ่งหนึ่งเช่นกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ทางนี้ทางนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะหน้างานด้วยนะครับ ว่า เราจะใช้มากใช้น้อยแค่ไหนนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำอีกหนึ่งนะครับ เหยื่อเราก็ คลุกเคล้าคนกันให้เข้ากันนะครับ จนเหยื่อมันนิ่มแล้วก็ฟูขึ้นมานะครับ ก็จะได้กลิ่นที่เข้มข้นมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเรามาผสมอีกหนึ่ง ชุดนะครับ ก็คือจะเป็น ไฮเกรด อย่างเดียวนะครับ ผมใช้หนึ่งถ้วยนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำนะครับ น้ำนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าไฮเกรดแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์นะครับ ว่ามันจะกินน้ำน้อยหรือน้ำมากก็ต้องดูกันหน้างานอีกทีนะครับ เราจะไม่สามารถ fix ได้นะครับ ไฮเกรดตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะกินน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ จะได้มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าใส่ขอเบ็ดแล้วมันจะแตกตัวยังไงนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เราผสมเหยื่อเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เหยื่อจะฟูๆอย่างนี้เลยนะครับ ที่ผสมอ่าบาราเกะนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า เวลามันแตกตัวมันจะเป็นยังไงกันนะครับ ขอล่างนะครับ ผมจะใส่เป็นตัว ไฮเกรดนะครับ ส่วนขอบนนะครับ ผมจะใส่เป็นไฮเกรด ผสม บาราเกะนะครับ แล้วก็จะมีพวกหัวเชื้อ กุ้งป่นโยเซอามิ แล้วก็ ซานางินะครับ หนอนซานางิ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขอล่างนะครับเป็นไฮเกรดนะครับ ขอบนจะเป็นไฮเกรดผสมบาราเกะ กุ้งป่นโยเซ แล้วก็หนอนซานางินะครับ วิธีการแตกตัวนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ตัวไฮเกรดขอด้านล่างนะครับ ก็จะค่อยๆแตกตัว ค่อยๆแตกตัวนะครับ ส่วนขอบนนะครับ จะเป็นไฮเกรดผสมบาราเกะ กุ้งป่นโยเซมิ แล้วก็หนอนซานางินะครับ ก็จะแตกตัวโรยลงมาค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับ แล้วมันก็จะลอยฟุ้งขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ วิธีการผสมนะครับ ต้องดู หน้างานหลายๆอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่า ฝูงปลาเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อ ทำให้เหยื่อมันแตกตัวช้าลงกว่านี้นะครับ เพื่อที่ว่าปลามันจะได้ไม่ไม่หนีฝูงไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ หน้างานที่ลูกค้าจะผสมดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้บาราเกะขอบนนะครับ ก็จะ โรยลงพื้น แล้วก็จะปลิว ฟุ้งขึ้นมาผิวน้ำนะครับ จะมีทั้งกลิ่นที่ดึงดูดนะครับ มีโปรตีนนะครับ แล้วก็จะเป็น แตกตัว ด้วยความนุ่มนวลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไง ฝากไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับสำหรับเหยื่อมารูคิว ญี่ปุ่นนะครับ ใช้ได้ทั้งงานธรรมชาติงานบ่อนะครับ อันนี้เราก็จะเป็นซองเล็กไว้แบ่ง นะครับ ท่านใดที่อยากจะลองนะครับ ก็สามารถ เลือกซื้อหาได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ